อนนี้ชัดเจนแล้วค่ะว่าความต้องการของท่านจริงๆแล้วนะคะก็เป็นการ ต้องการ ความคะแนนนิยมในประเทศนะคะของท่านเองนะคะ โดยไม่สนใจว่าจะเกิดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรนะคะก็การที่ท่านต้องการจะ มี popularity ในประเทศของท่านนะคะเพราะท่านก็เคยบอกดิฉันนะคะว่าท่านท่านท่านนายกก็เคยบอกอยู่แล้วว่า popularity เริ่มตกนะคะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อยากจะเรียก พลังตรงนี้นะคะซึ่งดิฉันก็หวังว่า ท่านจะได้คะแนนความนิยมเพิ่มนะคะแล้วก็อยู่ในสายตาของ โลกที่จับตามองอยู่ว่าเมื่อผู้นำสองท่านคุยกันนะคะใน ส่วนตัวนะคะแต่มีการอัดคลิปแล้วปล่อยออกมาแบบนี้ แน่นอนละว่าดิฉันไม่ได้ปล่อยนะคะ ก็ ก็ก็ตามนั้นค่ะก็เข้าใจจะได้เข้าใจจุดประสงค์ว่าจริงๆเราเนี่ยเจรจาเพื่อให้เกิดสันติภาพนะคะก็ไม่ทราบว่า จะเป็นหนึ่งในการทำให้ popularity ท่านขึ้นนะคะก็ไม่เป็นไร
แต่
ก็ตามนั้นค่ะ
แต่ประเด็นการสนทนาที่สังคมไทยจับจ้องคือในเรื่องของการที่บอกว่าแม่ทัพภาคสองไม่ใช่พวกเราตรงนี้เนี่ยท่านนายกมันเป็นเทคนิคในการสนทนาหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรานะคะ เรากับกัมพูชาประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยเราเป็นฝั่งตรงข้ามมาอยู่แล้วการที่จะมาคุยอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องคุยพูดถึงกันไม่ดีอยู่แล้วแต่ที่ทราบเนี่ยที่ทำความเข้าใจกันว่าท่านแม่ทัพภาคสองพูดไปอย่างนั้นแหละเพื่อทำความเข้าใจเขาเพราะว่าเมสเสจที่ก่อนที่จะคุยเนี่ย เขาพูดกับเราว่าคนที่แปลเขาพูดกับเราว่า ท่านฮุนเซนโกรธ ที่คลิปแม่ทัพภาคสองออกมาแล้วก็ว่าออกไปนะคะว่าเรื่องว่าไม่ยอมถึงลบก็ลบอะไรนั่นนะคะอันนั้นนะที่จริงๆแล้วฟังทั้งอันก็ไม่ได้มีอะไรนะคะแต่ว่าเป็นประโยคแค่นั้นที่ที่ตัดออกไป
ตอนนี้มีรายงานว่าจะมีการปล่อยคลิปเสียงเต็มๆมาเลยอีกตรงนี้เนี่ยท่านนายกคิดว่าจะมีปัญหาอะไรตามมาไหมคะโดยเฉพาะ ภายในประเทศเราเองเหมือนกำลังถูกยุยงให้รบกันเองอะค่ะ
ใช่ค่ะก็ก็นี้แหละค่ะที่ไม่อยากให้คนไทยไปไปหลงกลตรงนี้นะคะเพราะอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้ยจริงๆเราเนี่ยแบบทะเลาะกันกันไม่เลยค่ะประโยคแรกที่ดิฉันพูดเนี่ยดิฉันต้องการจะแสดงความเข้าใจเขาก่อนเพื่อที่จะให้เขาบอกความต้องการของเขาว่าอะไรเหรอที่จะทำให้ประเทศชาติสงบสุข อะไรเหรอที่จะทำให้ตรงการปะทะตรงเรื่องอาวุธนี้มันจบลงสักที ดิฉันก็อยากรู้ดิฉันก็ใช้ความสามารถในการที่คุยแล้วก็บอกว่ายังไงโอ้โหเนี่ยเอาเถอะยังไงให้ดิฉันกับ เพราะดิฉันไม่ยอมที่จะเปิดด่านอย่างเดียวไงก็บอกว่าถ้าจะเปิดเนี่ยเปิดพร้อมกับคุณมาเน็ตก็ได้ ดีไหมจะได้แบบเป็นความสัมพันธ์ร่วมกันว่าโอเคเราเลิกทะเลาะกันแล้วนะเปิดด่านร่วมกัน อันนี้คือความตั้งใจนะคะแต่ท่านไม่ยอม นะท่านไม่ยอมท่านบอกว่า ท่านก็พูดอะไรนะอะไรโกหกกันบางทีฟังมันก็ไม่ค่อยทันมันมีล่ามแปลไปด้วยแล้วก็เสียงก็จะก้องๆหน่อยนะคะก็บอกว่าอะไรนะบอกว่า เอ่อ ที่บอกว่าไม่ไม่เปิดเพราะว่า